รอบสอง
มาหาหมอคุณหมอซันรอบสอง
อ่า รอบสองก็
ครั้งแรกดีขึ้นเยอะครั้งที่สอง มาทำแล้ว
<laughs>
หาย
ใช่ค่ะ
หายสนิท ดีใจมากที่หมอ
ยกแขน
ที่มาพบหมอซันก่อน
ก่อนที่จะต้อง
จริงก่อน นี้ได้รักษามาเกือบ10 ปีแล้วครับแต่แค่ว่ามาพบหมอซันสองครั้งเองหายสนิท ครับ
ตอนแรกอาการเป็นไงมา
ตอนแรกปวดหลังปวดสะโพกปวดไหล่
อืม
อืม
มีอาการแบบไม่อยากจะนอนแล้วไม่อยากจะลุกไม่อยากจะขยับไปไหน
อืม
กลับมาหาหมอซันครั้งแรกก็ดีขึ้นเยอะ แต่ยังมีอาการอยู่นิดหน่อยก็พอครั้งที่สองก็หายเลยครับ
ความปวดมันทรมานยังไง
มันทำงานไม่ได้ขับรถ ไกลๆไม่ได้ พอหายปวดก็
มีลูกไม่ได้ด้วย
พอ ยังก็เนี่ย ก็
เออใช่
แต่งงานกันมา10 กว่าปีก็ยังไม่เคยคุมก็ยังไม่มีลูกยังก็ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมแต่แค่ว่าโอเคเดี๋ยวพอเริ่มหายแล้วเดี๋ยวกลับไปลองดูว่า
ใช่ ใช่ ยังไม่มีลูก ใช่
จะมีไหม
ใช่ความหวัง
ความปวดมันรบกวนเรายังไงครับคุณภรรยา
รบกวนมากเลยค่ะช่วยไม่ได้ ช่วยไม่ได้เลยทำอะไรไม่ได้เลยเราต้องเป็นเท้าหน้าอย่างเดียว
แล้วเรารู้สึกยังไงครับ
ตอนนั้นโอ๊ยเหนื่อยค่ะแต่ต้องอยู่กับเขาเพราะเรารักเขาเราอยากให้เขาหาย
อืม
ใช่แล้วมาวันแรกก็คือแบบมัน80%ตามที่หมอพูดมันค่อนข้างที่โอ้โห ไม่น่าเชื่อที่ว่าจะได้ขนาดนี้พอมารอบสองแล้ว20%ที่บอกหมอไว้ว่าจะมาเอาอีก20%ตอนนี้มันได้100%มันเยอะกว่า100%เลย ใช่อะ
อืม
เขาหายเป็นปกติจากที่กลับไปที่แล้วเขาช่วยได้หมด ช่วยเราได้หมดทุกอย่าง เหมือนเราได้สามีใหม่จริงๆที่บอกไว้ <laughs> ที่ว่าขอหมอไว้ว่าอยากได้สามีใหม่ก็ได้จริงๆ ใช่ค่ะดีใจมากมากมากเลยค่ะแล้วก็ เราจะได้มีลูก <laughs> จะได้มีลูกค่ะอาจจะมีส่วนที่เขาปวดหลังด้วยใช่แล้วเนี่ยเขาหายปวดแล้วเราก็ได้มีลูก สมใจ
อืม
ที่แบบเหมือนคุณหมอทำให้จริงใช่อะ
อ่ะไม่เป็นไรเห็นบอกก่อนหน้านี้ไปรักษามาไม่มีหมอที่ไหนบอกรักษาได้
อืม
ใช่ครับก่อนนี้ไปหาหมอมาสี่ห้าหมอ
ใช่เหรอ
ก็หมอไม่
หลายหมอแล้วอะ
หมอทั้งหลายหมออะขอไม่เอ่ยชื่อเพราะว่าบางแบรนด์ก็แบรนด์ดังๆครับ
แต่ยัง ใช่เพราะว่าแต่เราไม่ถึงขั้นต้องยังไม่ต้องผ่า
แต่หมอยังไม่มีหมอไหนพูดถึงผ่าแต่เหมือนกับว่า
อืม
ก่อนหน้านี้คือหมอให้กินยาตลอดชีวิต
ฉีดยา
แต่ตอนนี้ก็คือตั้งแต่หาหมอซันรอบแรกผมก็ยาหมอโรงพยาบาลผมแทบไม่ได้กินเลย แทบไม่ได้ทานเลยครับ
ไม่ได้ทานยาหมอเลย
ก็ไม่มีอาการอะไรขึ้นมาปกติ
ทำไมหมอบอกรักษาไม่ได้ครับ
หมอบอกว่าเป็นโรคเกี่ยวกับกรรมพันธุ์
อ่ะเป็นโรคอะไรอ่ะเป็นโรค ยังไง
ครับ
อืม
อ่ะเป็นโรคอะไรว่ามาอ่ะไม่เป็นไร
เป็นAS ก็คือโรคหลังแข็ง
ใช่อะ
ครับหมอถ้าหมอแผนปัจจุบันทั่วไปเขาจะบอกว่าเป็น โรคนี้ไม่มีทางรักษาหาย ถ้า ก็ได้แค่กินยาประทังไปตลอดชีวิต แต่พอพบหมอซันปั๊บก็ครั้งแรกก็ดีขึ้นเยอะเยอะมากเยอะที่แบบไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะหายขนาดนี้
อืม ใช่
อืม
ครับแล้วครั้งที่สองมาก็
ก็เนี่ย
เก็บอาการที่เหลือจนหมด ก็
หายเลย
มันเยอะจนที่มันงอขงอคอไม่ได้เหรอตอนแรก
งอคอไม่ได้
โง่จนแบบว่านั่นแหละเดินหลังค่อมเป็นคนแก่เลยครับทั้งที่อายุแค่30กว่าๆ
อ๋อ
ครับ
อืม
อ๋อ
แต่ตอนนี้คือเริ่ม
แล้วทำให้ทำงานไม่ได้
ทำงาน
ใช่
ลำบาก ได้แหละแต่ทำงานค่อนข้างลำบาก
เครียดไหมเครียดไหม
ก็เครียด เครียดแต่ถ้าว่า
เพราะว่าเหนื่อยคนเดียว
อ่าก็คือบางทีก็ผมไม่
ใช่มันจะมาลงที่
สงสาร
ไหวก็ให้แฟนทำ
มันจะมาลงที่เราเราก็จะแบบเหนื่อยคนเดียวเราอยากเป็นแบบอ่อนแอบ้างไงแต่เราอ่อนแอไม่ได้เพราะเขาอ่อนแอแล้วเราต้องแข็ง ใช่เพื่อจะได้
อืม แล้วเราก็เก็บความรู้สึก
แต่ตอนนี้ก็
ทำด้วยกันใช่
นั้นไว้
<laughs> เก็บไว้ตลอด10 ปีเนี่ย
อืม
ใช่ค่ะ แบบเก็บไว้ตลอดว่าเมื่อไหร่เขาจะแข็งแรงเขาจะเหมือนผู้ชายปกติที่แบบเออเรียกเขาได้ช่วยเราได้เงี้ยเออแต่พอมาเนี่ยสองครั้งเอง
อืมอืม
ได้เลยค่ะ
เห็นบอกว่าถูกก็เจ็บแล้ว
ใช่ ถูกตัวเงี้ยมันแ
ยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
มัน
บบนอนหรือจะใกล้หรือจะดึงเขามาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่าอ่าอ่า
อ่า
เนี่ยเขาต้องร้องกันนะถ้าดึงเขาอย่างเงี้ย ใช่อ่ะสมมติเราอยากแบบว่าเราอยากกอดเขามากวันนี้เราเหนื่อยกันมากเลยเราไปทำงานเราอยากกอดเขาแล้วดึงอย่างเงี้ยคือเขาร้องกันนะแต่เนี้ย
อืมเนี่ยไม่เจ็บไม่เจ็บเนี่ยไม่เจ็บมาปกติยกแขนไม่ได้
ไม่ได้ โอ๊ย ใช่ ใช่อ่ะเรายกแขนไม่ได้หรือแบบเราอยากจะเข้าไปกอดเขาอะไรอย่างเงี้ยโดนไม่ได้เลย
อื
ใช่เหมือนไฟช็อตเดี๋ยวช็อตกัน
มมันเจ็บปวดตรงนี้
<laughs> ใช่อ่ะ
โอ้มันเจ็บปวดตรงมันกอดไม่ได้
นอนมีก็มีหมอนข้างกั้นกลางเพื่อเราเวลาเราดิ้นไงเราจะได้ไม่โดนเขา
พอโดนก็ร้อง
โดนบางทีก็ผมบางทีก็เคยสะดุ้งตื่นก็มี
ใช่ โดน ใช่พอเขาสะดุ้งตื่นแล้วปวด
สะดุ้งตื่นนี่คือเพราะปวดไงแล้วกว่าจะหลับอีกครั้งก็ทำสมาธิกันอีกพักหนึ่งกว่าจะหลับ
นอนไม่หลับ พักหนึ่งเลย <laughs> ใช่อ่ะ นั่นแหละมันก็เลย
อืมตอนแรกมาหาหมอก็ไม่เชื่อนี่
ยาก
ใช่ครับ
ได้ไม่ใช่เท่าไหร่เองมาแบบ50 50
มาแบบ
แล้วมาทำไมนะ
เออ มาจริงๆก็ถามว่าก็มาลองดูแต่ถามว่า
ลองเออ
ก็ศึกษาคุณหมอมาระยะค่อนข้างระยะหนึ่ง แต่ค่อนข้างมั่นใจนิดหนึ่งว่า
เพราะเราโดน
แต่ไม่เชื่อนี่
ยัง
ใช่
ไม่เชื่อว่าคุณหมอจะรักษาหายคิดว่าแค่ว่าคุณหมอจะช่วยได้ในเหมือนกับว่าอ่ะช่วยบรรเทาในอาการปวดของเราได้ในระดับหนึ่งแต่กลับกลายเป็นว่า
เพราะเรา อืม เพราะเรา โดนผิดหวังไงอืม
หมอซันทำ ให้หาย
ใช่
เนี่ยมันผิดคาดตรงนี้ค่อนข้างพอสมควรครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็นั่นอ่ะสี่ห้าหมอ ที่เป็นหมอแผนปัจจุบันทั้งหลายผมก็แบบสี่ห้าคนบอกว่ายังไงก็ไม่หายทานยาอย่างเดียว
เพราะเราเจอความท้อเข้ามา
ผมก็ทานยาทานยา
ความท้อเข้ามามันไม่มีนายเอกับนายบีให้เรา <laughs> คุยใช่อะเราเจอความท้อเข้ามาตอนนี้ว่าเนี่ยเป็นนายเอแล้ว ได้ค่ะเป็นนายเอให้เราแหละอืม
ตอนนั้นหมอใช้ยังไงทำไมเราถึงคิดได้ว่ามันน่าจะหายทำไมเราไม่ได้คิดแค่แบบเบาปวดตอนแรก
ความมั่นใจของคุณหมอด้วยส่วนหนึ่งตรงที่ว่าหมอค่อนข้างมั่นใจว่า
ต้องหาย
โรคที่เข้าทำการรักษา ทำการรักษาไม่หมอคุณหมอไม่กังวลว่าจะไม่หายคุณหมอมั่นใจว่าคุณหมอจะรักษาหายก็เลยทำให้คนไข้ค่อนข้างมั่นใจครับ
ใช่ เหมือนมันมีกำลังว่าเราต้องสู้อะ
อืม
เราต้องเหยียบคันเร่งมาหาอย่างเดียวอะ <laughs> ใช่
อืมเราต้องสู้กับหมออ่ะอ่า
ไม่เบรกแล้วใช่ไหม
เราต้อง ใช่เราไม่เบรกเราต้องไม่ถอยค่ะ
ไม่เบรก
ตอนแรกมาเนี่ยเบรก
เหมือนแบบก้ำกึ่งนิดนึงแต่ก็ลองดูอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่พอกลับไปใช่เราต้องมุ่งมาเลยค่ะต้องฝากคนที่เขาเหมือนแบบกลับไปอาจจะเจ็บบ้างอะไรเงี้ยมันแล้วแต่อาการของบุคคลเนาะแต่ว่าอย่าถอยค่ะเราต้องเหยียบคันเร่งมาให้หมด
สู้สู้
<laughs> ใช่
แล้วอาทิตย์ที่ผ่านมาชีวิตเป็นยังไง
ดีมาก ดีมากบอกเลย
อาทิตย์ที่ก่อนมาครั้งแรก กับอาทิตย์ที่หลังที่มาครั้งแรกก็ฟะหน้ามือหลังมือครับ
ใช่คนละคนเลย
คนละคน
คนละคนเลยเหมือนเอาคนเก่ามาทิ้ง
จากที่ช่วยงานไม่ค่อยได้อีกคนไปทำแล้วอีกอาทิตย์กลับไปทำงานได้ปกติ
ไว้ เหมือนหมอหาแฟนใหม่ให้ <laughs> เหมือนเอาคนเก่ามาทิ้งไว้แล้วหมอเก็บคนเก่าแล้วเรียกคนใหม่มาให้ <laughs> ใช่
มันได้สามีใหม่จริงๆ
ใช่ค่ะมันเหมือนจริงเลยอ่ะมันเหมือนมากเหมือนมากเลยเหมือนเราได้คนใหม่เข้ามา อืม
มีความสุขไหมครับ
มีมากค่ะมากๆเลยมันตันมากแบบ ตอนนี้มันโล่งยกอะไรออกไปหมดเลย
คุณส้มรู้สึกไง
รู้สึก ภูมิใจที่เขาดีขึ้นมากค่ะและรู้สึกว่าในบ้านเรายังมีหมอซันคนนี้อยู่ ใช่ จริงรู้สึกว่ายังมีหมอคนเนี้ยที่ยังเก่งยังอยู่ยังช่วยแบบ เราได้อยู่
ใครที่มีอาการปวด คล้ายๆอย่างนี้ถ้าศึกษาหมอซันได้ อ่า
ทักมาได้เลยค่ะ
ทักมาได้ทักหมอซันได้เลยครับ
หรือไม่กล้าทักหมอทักมาหาหนูก็ได้
อ่า
<laughs> ใช่ อันนี้ก็แบบไม่ได้โปรโมทนะแต่มันเรื่องจริงใช่ค่ะเรื่องจริงที่ว่ายังมีหมอคนนี้อยู่จริงๆเหรอ
โอ้ยน้ำตาจะไหล
ใช่ค่ะคือเราไม่เคยเจอว่า หมอจะต้องมาในทฤษฎี แต่ยังมีหมอคนนี้อยู่ขอบคุณมากขอบคุณหมอมากเลย
โอ้ย
ใช่ค่ะที่แบบช่วยให้เรามีชีวิตใหม่เหมือนชีวิตใหม่ เหมือนชีวิตใหม่ตอนนี้ทำอะไรก็ดูมี happy ไปหมดทำงานด้วยกันไม่ทะเลาะกันแล้ว
อื
<laughs> ใช่ค่ะ
ม
ดูมี happy ดูแบบเรามีความสุขเราไม่เหนื่อยเลย
ตอนนี้ก่อนหน้านี้ทะเลาะกันทำด้วยกันผมทำไม่ได้เขาก็งอแง
ทะเลาะ <laughs> เราเหนื่อยไงเราเหนื่อยแต่ตอนนี้แบบ
อ่า อ่า ครับตอนนี้ก็ช่วยกันปกติอ่า
ช่วยกันไม่ทะเลาะกันแล้วไม่หงุดหงิดใส่กัน
กลับไปรักกันเหมือนตอนแรกหรือรักกันมากกว่าตอนนี้อีก
ใช่ ใช่ รักกว่าตอนนั้นอีกคือรักเขามากกว่าตอนนั้นอีกคือแบบมันกลายเป็น เหนียวเข้าไปอีกเลยค่ะเยอะมากอืมเหมือนจะตอนจีบใหม่ๆเลยอะ <laughs> จริงๆอะเหมือนตอนจีบใหม่ๆเลยใช่เราไม่มีคนคนนั้น ไปแล้วแล้วเขาไม่ทรมานความสุขของหนูคือเห็นคนที่เรารักไม่ทรมาน ใช่มีความสุข ไม่ใช่เรามีความสุขแค่คนเดียวเขาต้องมีความสุขด้วย อืมเขาไม่ทรมานแค่นั้นหนูก็พอใจแหละ ใช่ มัน เนอะ
หลังจากนี้เอาไงต่อชีวิต
อืม
มีลูก
ใช่ค่ะมีลูก เราอยากมีลูกกันมากค่ะอยากมีลูก
จริงๆจะไปทำหลอดแก้วอยู่แล้วนะแต่แค่ว่ายังไม่ได้ไปเพราะว่าแบบ
ใช่
ก็กลัวว่าถ้ามีลูกเราจะผมจะช่วยเขาเลี้ยงลูกไม่ได้
เราจะไม่มีเวลา อ่าใช่ความคิดเรากลัวลูกเรา
ส่วนหนึ่ง อืมก็
ตอนนั้นนะเนาะที่คิด
ที่ว่าช่วงยังที่ยังเจ็บอยู่อะครับ
ใช่อะ ใช่เรากลัวว่า
ก็ยังคิดอยู่ว่าถ้ามีลูกปั๊บเราจะช่วยเขาเลี้ยงไม่ได้ก็เลยแบบก็เลยยังไม่ได้ไปทำหลอดแก้ว
กลัวแบบมัน
อืม
ก็คือตอนนี้ตอนก่อนหน้านี้ว่าจะลอง
จะมาหนักที่เรา
IUI ลองหลอดแก้วกะว่าถ้าไม่ได้ถ้า IUI ไม่ติดก็หลอดแก้วอะไรเงี้ยครับแต่แค่ว่า ก็ยังไม่ได้ไปเพราะว่ากลัวว่าถ้าติดขึ้นมาจริงๆแล้วเราไม่เราช่วยเขาดูลูกไม่ได้อะ แล้วงานก็ผมก็ไปทำได้ไม่เต็มที่อะไรเงี้ยครับ
อืม
อ่า
เอ้ยลืมจากมาจากไหนนะ
เพชรบุรีครับ
เพชรบุรี
เพชรบุรีอ่ะสุดท้ายนี้มีอะไรจะฝากกับคนที่ปวดเหมือนเราหรือทรมานหรือเคยแบบ เศร้า เหมือนเราบ้าง
โอ้ย ใครจะพูดก่อน
อ่ะคุณส้มก่อนก็ได้
อ่ะตัวเองพูดไปเลย
<laughs> หนูจะบอกว่า มันน่าค่ะมีจริงๆค่ะหมอคนนี้ต้องมาจริงๆค่ะ อย่าท้อว่าอย่าเราอย่าท้อเราอย่าหันหลัง เพราะว่าเราต้องมุ่งมั่นไปค่ะเพราะว่าถ้าเราไม่ลองเราก็ไม่รู้ ใช่เราต้องมีความเชื่อ ใช่ความเชื่อความเชื่อใช่ยังไงต้องหายเพราะหมอบอกความเชื่อดิ
หาย ยังไงก็หาย อ่า
ต้องหาย ยังไงก็หายตามที่หมอบอก ใช่ มันตื้นตันมากค่ะมันบอกไม่ถูกเลยแบบ โอ้มันได้ชีวิตใหม่จริงๆ แค่ขออย่าท้อ อย่าท้อใช่เราเห็นคนรักเราเจ็บ
อืม
เขาไม่อยากมาเราต้องพาเขามาค่ะ
อื
ต้องพาเขามา
ม
เพราะว่า
อ๋อเป็นคนพาเขามา ไม่ใช่
ใช่เราเหมือนก็แบบช่วยกันพากันมาเราช่วยศึกษากันพากันมาอย่าแบบอีกคนนึงถ้าอีกคนนึงท้อแล้วอีกคนนึงจะท้อตาม ใช่ค่ะเราต้องดันมาให้สุดแล้วเนี่ยค่ะมันจะได้100%ได้ 100%เลย
อืม แล้วเราอ่ะจะฝากไหม
อ่า
อืม
ก็นั่นแหละผมทรมานมาประมาณสิบปี มาหาหมอซันแค่ สองครั้ง
สอง
อาทิตย์ละครั้ง
อืม
หายแล้วอ่ะ
หมอไม่เรียกมาแล้วหมอบอกว่าไม่ต้องมา
เออหมอไม่ให้มาแล้วอ่ะ เออเนี่ยก็ถ้าใครเจ็บป่วยอยู่เจ็บปวดหลังปวด
อย่า
ขาปวดเข่า แนะนำให้มา ลองมาที่คลินิกหมอซันครับ
ใช่ค่ะความสุขของเราคือตอนที่มีชีวิตอยู่ ใช่เราต้องทำให้ตัวเราเอง เราจะได้รู้รสความสุขไงถ้าเราทนปวดทนทรมานก็ นั่นมันไม่ใช่ความสุขอืมใช่
อ่ะครับผมอ่ะขอบคุณครับ
ขอบคุณหมอค่ะ
ขอคำถามหนึ่งมีอะไรจะบอกแฟนบ้าง เพราะหมอเห็นความรู้สึกว่าแฟนอ่ะเขารักเรามากเลยนะเอาจริงๆคือเขาทนกับเรากับ10
จริงๆผมก็
ปีอ่ะ
ขอบคุณเขามาตั้งคือจริงๆก็ขอบคุณเขามาตลอดเพราะว่า ไม่ว่าจะเราจะเจ็บไม่ว่าเราจะป่วย เราไม่ไหวผมไม่ไหวเขาก็อยู่ข้างๆตลอดเวลา อืม
ต้องอยู่
น่า
อืม
ข้างๆดิเพราะเราเลือกคนนี้แล้ว
รัก น่ารัก
ใช่เราเลือกคนนี้แล้วเราก็ต้องอยู่กับเขา ใช่
ครับ